โครงการอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติระบุว่าในแต่ละปี คนทั่วโลกสร้างขยะอาหารหรือ Food Waste ปีละ หนึ่งพันสามร้อย ล้านตัน ถ้ามองในภาพใหญ่ขยะอาหารมีต้นทุนในการผลิตค่ะ เท่ากับว่าเราเสียน้ำสะอาดไปปีละราวๆ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์กิโลเมตร และใช้ที่ดินทางการเกษตรคิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทางการเกษตรทั้งหมดในโลก ในการผลิตอาหารที่สุดท้ายก็ต้องทิ้งไป อันนี้ยังไม่นับว่าเสียทรัพยากรไปขนาดไหน กว่าที่อาหารเหล่านี้จะเดินทางจากต้นทางมาถึงร้านค้า หรือห้องครัวของเรา ซึ่งขยะอาหารเหล่านี้เมื่อถูกทิ้งขว้างในกองขยะก็กลายเป็นต้นเหตุของก๊าซมีเทน ส่งผลต่อภาวะโลกร้อนโดยตรง สององศาในตอนที่แล้วนะคะ ปาล์มและน้องฟินได้เรียนรู้กับเชฟโบ ดวงพรทรงวิศวะ เชฟระดับมิชลินสตาร์ เจ้าของร้านอาหารที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในร้านอาหารไทยที่ดีที่สุดในเอเชีย เราได้เรียนรู้การจัดการแพคเกจิ้งต่างๆที่มากับอาหาร รวมถึงไปดูวิธีการทำผ้าขี้ผึ้งด้วยตัวเอง ไว้ใช้แทนฟิล์มห่ออาหาร วันนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมการจัดการ Organic Waste ที่เป็นของเหลือจากในครัวกันค่ะ
นี่นะคะ จากครั้งที่แล้วที่ปาล์มกับน้องฟินได้มาเจอพี่โบนะคะ ก็ทำนี่เลยเป็นผ้าขี้ผึ้งกัน ยังจำได้ไหมฟิน
ได้สิคะมันคือสำหรับลดการใช้
เออ
single use plastic
ใช่ก็แบบว่าใช้แทน cling wrap อะไรก็ว่าไป แต่ว่าพี่โบสัญญาไว้ว่าจะมาคุยเรื่องของ food waste upcycling ต่างๆด้วย
อ่า
ใช่
ก็เลยแบบว่าเนี่ยแหละมีมาให้รับประทานก่อนเลยนะอืม
เออเรากินก่อนเลยก่อนถามเลย
อืมขนมแต่ละอย่างนี่คืออะไรบ้างอะคะ
ใช่ ก็จะมีสีขาวเขาเรียกว่าสัมปนีเนาะแล้วส่วนสีเขียวข้างหน้าเนี่ยก็คือถั่วแปบแล้วส่วนอันที่ปาล์มกำลังกินอยู่เนี่ยก็คือเป็น
อืม
upcycling จากข้าว
อุ้ยนี่ upcycling ด้วยเหรอคะ
ใช่คือเอาข้าวเวลาหุงข้าวแล้วกินไม่หมดแล้วก็เอาข้าวเนี่ยตากให้แห้งเลยแล้วก็มาคั่วแล้วก็เป็นส่วนผสมสำคัญของข้าวตู
อ๋อ
อืมอันนี้คือข้าวตูชาที่เทเนี่ยก็คือเป็นข้าวเหมือนกันคือข้าวเหลือตากแห้งแล้วคั่วแล้วก็มาใส่ไว้ในใส่น้ำร้อนใส่ชานิดนึง
อืม
หอมค่ะ
ชิมชิมชิม
มันก็จะแบบหอมข้าวคั่วนิด
อืมหืมอร่อยมากคุณผู้ชม หอมมากเลยนะคะ
ๆมันง่ายมากเลยอ่ะคือตากให้แห้งอบให้แห้งก็ได้ถ้าไม่มีแดด
อืมแต่รสชาติมันซับซ้อนมากนะ มันดูแบบหอม มีความหอมในหลาย layer ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากอะไร
อืม
แต่ว่าได้กลิ่นข้าว
อันนั้นก็ ขึ้นอยู่กับชาที่จะใช้
อ๋อ
ว่าชอบใช้ชาแบบไหน
อันนี้ก็คือเป็นการ upcycling อาหารที่เราสามารถกินได้และสำหรับ food waste ล่ะคะ
ใช่
พวกเปลือกต่างๆที่พี่โบบอกไว้อะ
เออจริงๆเรา food waste ง่ายเราแค่จัดการของเราเนี่ยกินให้หมดหรือว่าซื้อมาอย่าซื้อเยอะเกินจัดการตู้เย็นอย่าให้มันมีแบบของเหลืออันที่มันยากกว่าคือขยะต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากการทำอาหารของเราแล้วเรากินมันไม่ได้
อืม อืม
วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอสี่เปลือก
โอเค
เปลือกมะนาว เปลือกกุ้ง เปลือกไข่ แล้วก็มีเปลือกมะพร้าวที่ยังไม่สำเร็จ
โอ
แต่ว่ากำลังทำอยู่
้
อย่างเปลือกมะนาวเนี่ย เปลือกมันอะน้ำมันหอมระเหยอะมันยังแบบเหลือเยอะมากเลยใช่ไหม เราก็จะแบบว่าสร้างหนึ่งชีวิตใหม่ให้มันก่อนที่มันจะโดนกลายเป็นปุ๋ย คือเราอยากได้เปกติน เราอยากได้น้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมัน เราก็ปั่นคือที่บ้านมีอะไรก็ใช้
อืม
ใช้แบบนั้นแบบไม่ต้องยากอะ
อันนี้คือเน้นเป็น ส้มกับมะนาว
ตระกูลส้มทั้งหมดใช่ตระกูลส้มตระกูลมะนาวได้หมดเลย
ส้ม
แบบส้มโอ ส้มซ่า ส้มจี๊ด อะไรก็ได้ที่ใช้ที่บ้าน
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่น้ำก่อนนิดนึง เห็นน่าจะได้แล้วค่ะ
อันนี้คือปั่นเอาน้ำมันหอมระเหยออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ คือเอาทั้งน้ำมันหอมระเหย แล้วก็ส่วนสีขาวที่มันติดอยู่กับเปลือก
อื
อ๋อ
ม
ก็จะเป็นแบบว่าเปกตินให้เราด้วย
อืม
อืม
คราวนี้ตอนที่เขามาสอนนะ เขาก็บอกว่าหลังจากทำอันนี้เสร็จอ่ะ ให้เอาผ้าขาวบางอ่ะ กรองใส่ผ้าขาวบางแล้วปิด และด้วยความแบบว่าขี้เกียจ <laughs> เราจะทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมมันต้องง่าย มันต้องแบบห้ามทำยาก
อืม
เราก็เลยเอาเข้าเครื่องแยกกาก
อายะ
อ่ะ เอาเขาเขาให้บิดเอาน้ำไปส่วนหนึ่ง
อืม
เออก็จริง
เออ เราก็ใส่เครื่องแยกกาก <laughs> เราก็จะได้ไม่ต้องบิด
เออทุนแรง
เออ
Work smart not hard
ใช่ work smart <laughs> ถ้าเราทำยากอ่ะ
<laughs>
ก็จะไม่มีใครทำกับเรา
ใช่
กากตัวเนี้ย เราก็ เอาไปใส่ไว้ใน อี เอ็ม ได้นะ
อืม
อืม นี่คือแน่นดีใช่ไหม <laughs> อ่า เราก็เอาอันนี้
ใส่ลงไป
เทใส่ ใช่
อืม อ๋อมีน้ำออกมาแล้ว
ส่วนตัวน้ำตัวเนี้ยที่เราจะได้มาเนี่ย เราเอาอันเนี้ยค่ะ ไปผสมกับน้ำยาล้างจานได้ เอาไปถูมือได้
อืม
เอาไปซักผ้าได้
อืม
หรือว่าผสมน้ำแล้วฉีดเป็นสเปรย์เป็นแบบว่าฆ่าเชื้อ เพราะว่าเปลือกมะนาวด้วยที่มันมีผิวมีน้ำมันอ่ะ มันช่วยฆ่าเชื้อโรคระดับนึง
อืม
แล้วก็กลิ่นหอม ดมได้ค่ะ
ลองลองลอง หอมเนอะหอมมากเลยหอม
อืมหอมมะนาวมาก
กินกินไม่ได้อ๋อไม่ได้
แล้วเดี๋ยวพอ กินไม่ได้ <laughs> น่าจะขมอยู่ แล้วถ้าสมมติอันเนี้ยเราใส่เบกกิ้งโซดานิดนึงนะ กลิ่นมันก็จะเปลี่ยนอีกเป็นกลิ่นสะอาด เขาเรียกกลิ่น
อืม
อืม
สะอาด ใส่เบกกิ้งโซดาดูซิว่ากลิ่นเปลี่ยนไหม
มันจะมีปฏิกิริยาอะไรนอกจากกลิ่นเปลี่ยนนะฟองขึ้นนะคะ
เนี่ยฟองก็จะขึ้น ใช่ กลิ่นมันก็จะเป็นแบบกลิ่นสะอาดอะ
อืมมากขึ้นไม่ได้กลิ่นเป็นมะนาวแหลมเหมือนเมื่อกี้แต่ที่เห็นชัดเลยคุณผู้ชมคือนี่จะเป็นฟองฟอดขึ้นมาเลยนะคะ
มากขึ้น อืม อ่ะฟอง เพราะเพราะว่าเบกกิ้งโซดาใช่
อ๋อ โอ้โหน้องฟูฟ่องมากเลยพี่โบ
อ่าใช่ อันนี้ก็คือใส่เบกกิ้งโซดามันก็ฟูขึ้นมา
ฟูขึ้นมา
มันเป็นปฏิกิริยาของเบกกิ้งโซดาโดยปกติอยู่แล้ว
อ๋อ
คราวนี้เราได้แล้วนะ เปลือกแรกคือเปลือกมะนาวหรือว่าผลไม้ตระกูลส้มทั้งหมด
โอเค
ส้มมะกรูดอะไรก็ใส่ได้หมดเลย
อืม
เปลือกที่สองเป็นเปลือกผลไม้
เปลือกผลไม้
เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน
โอเคค่ะ
ตามคำจำกัดความขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ การสูญเสียอาหารมี สอง ลักษณะนะคะ ก็คือ food waste และ food loss ค่ะ food waste คือการที่อาหารถูกทิ้งให้เสียหรือหมดอายุ ทิ้งเพราะกินไม่หมด หรือเข้าใจผิดว่าหมดอายุแล้วเลยทิ้งไป ส่วน food loss คือการสูญเสียวัตถุดิบ ก่อนที่จะนำมาผลิตหรือแปรรูปเป็นอาหาร เช่นการสูญเสียระหว่างการเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือการขนส่ง ซึ่งสิ่งที่ผู้บริโภคอย่างเราๆสามารถช่วยกันได้ คือการจัดการ food waste และ Organic waste ในครัวค่ะ
อ่ะเราก็จะมาทำ อี เอ็ม กัน
โอเค
อี เอ็ม คืออะไรรู้ไหม
แนวเพลงแนวเพลงตื้อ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 
อ่า
นั่นมันอี
ตื้อตื้อ
ดี เอ็ม หรือเปล่าคะ
อี ดี เอ็ม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อี เอ็มอี
เออ
เอ็ม คือ
มัน
Effective Microorganisms หรือว่า
อ๋อ
จุลินทรีย์เนาะที่มันมีประสิทธิภาพ
มันเป็นน้ำหมักนั่นแหละใช่ไหมเออ
เออมันก็คือน้ำหมัก
โอเค
อืม
น้ำหมักผลไม้งี้
จากผลไม้อะไรก็ได้เหรอคะ
แล้วก็ ใช่ก็คือเปลือกสมมติเราขายสับปะรดใช่ป่ะในครัวเราก็มีเปลือกสับปะรดเราก็ใส่ไป
อืมท
อะไรก็ได้แตงโมมะม่วงอะไรติดมานิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแตงกวงแตงกวาก็ไม่เป็นไรในนี้อืม
มีอะไรที่ห้ามใส่ในนี้บ้างไหมคะ
ด้วยความที่เราอยากให้มันเป็นน้ำหมักผลไม้ที่มีกลิ่นหอมไม่น่ากลัวเราทำน้ำหมัก อี เอ็ม แล้วมันก็ดำเหม็นใช่ป่ะอันนั้นมันน่ากลัว
ำอืม
อืม
ใช่ป่ะเราก็ไม่ใส่เนื้อสัตว์ไม่ใส่โปรตีนเน้นผลไม้เป็นหลัก
อืม
ผักเอาไปจัดการอีกอย่างหนึ่งอันนี้จัดการผลไม้
โอเค
อ๋อ
อันที่แบบห้าม
อืม
เปลือกทุเรียนอะไร
อ๋
อ๋อเพราะ
ไม่
อ
มันเหม็นใช่ไหมคะ
ไม่มันมันย่อยช้ามันย่อยยาก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีมังคุดอะก็ควรจะเก็บมังคุดไปบ้านบ้านของมันคนเดียวแทนนินมันเยอะมันทำให้จุลินทรีย์มันไม่โต
อ๋อ โอเค
แบบว่ามันขมมันฝาดมันก็เอาไปหมักอีกอย่างหนึ่งส่วนอันนี้ใส่น้ำตาล
น้ำตาลทรายเลย
ใช่ก็คือให้ผลไม้ให้จุลินทรีย์ในผลไม้มีอาหารกิน
อืม
อาหารคือน้ำตาล แล้วก็ให้มันย่อยพอย่อยเสร็จแล้วเราก็จะได้ fruit อี เอ็ม
อื
อ
มืโอเค
ม
ง่ายมากแล้วเราก็คลุกเลยคลุกเลย
ลงมือลงมือ
ก็
คลุกให้มันแบบว่าเข้ากันเฉยๆเลย
อืม
อืม
อันนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้อะไรบ้างอะคะ
อี เอ็ม เนี่ยส่วนใหญ่ง่ายสุดๆก็ปุ๋ย
อืม
ผสมน้ำรดน้ำต้นไม้ทำปุ๋ยแล้วก็เอาไปเป็นช่วยสารชะล้างได้เพราะว่ามันมีความเป็นแบบว่าจุลินทรีย์ดีอยู่หรือสมมุติว่าเรามีถาดรองกระถางที่มันมีน้ำขังนี้ใช่ปะยุงมันชอบมาไข่เราก็ไปหยอดนิดนึงมันก็ไปตัดวงจรยุงแบบธรรมชาติได้
อ๋อ โอ้อันนี้เจ๋ง
แล้วนานไหมคะกว่าจะใช้ได้อะค่ะ
ทำทำได้หลายอย่าง เจ็ดวัน
อืมแค่เจ็ดวันเองเหรอคะ
เจ็ดวันใช่คือเราไม่หมักนานกว่านั้นเราไม่ให้มันเน่าคือเราให้มันเน่าดีๆ
อืม
<laughs> เราไม่อยากให้มันเน่าแบบที่มีจุลินทรีย์ตัวอื่นที่เป็นตัวไม่ดีมาก่อกวนเราก็จะได้
อืม
อี เอ็ม ที่มันดีๆเจ็ดวันพอค่ะจะได้ไม่เหม็นมันก็จะแบบกลิ่นหอมเหมือนผลไม้อย่างนี้
กำลังแบบเปรี้ยวๆ
อ่าใช่ใช่ vinegar แบบน้ำส้มสายชูนิดๆอย่างเงี้ยเออ
อ่า อืมโอเค
ใช่
อ่ะผสม
ผสมเสร็จแล้วก็ใส่นี่ อ่าใส่เลย
เราสามารถใช้น้ำตาลทรายขาวได้ไหมคะ
จริงๆ ถ้าจะใช้อ่ะก็ใช้ได้ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าโหผลมงผลไม้แล้วก็ไปหาออร์แกนิกมาเนอะแล้วก็อยากให้มันธรรมชาติที่สุดปุ๋ยที่ได้มามันก็จะได้ได้ธรรมชาติ แล้วก็ควรจะใช้น้ำตาลธรรมชาติ
อืม
อย่างนี้ก็ได้หรือว่าทรายแดงแบบกินกับเฉาก๊วยก็ได้
อืม
ทรายขาวใช้ได้แต่ว่าถ้ามีอย่างอื่นให้เลือกก็เลือกเถอะ
เออ
อะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะผูกให้มันเป็นถุง
อืม ก็คือใช้ผ้าขาวบาง
ผูก ใช่ ผูกยังไงก็ได้ให้มันเป็นถุงจะเอาหนังกระติกรัดก็ได้
อ๋อผูกเข้าไป
อ่าผูกพอเป็นถุงได้แล้วอย่างนี้นะ เราก็จะเก็บไว้ในถัง แล้วในถังอาจจะมีตะกร้า
อย่างนี้
ใช่ ในถังก็ใส่ตะกร้าไป แต่ว่าให้ปาล์มใส่คว่ำ
คว่ำอย่างนี้เหรอคะ
อ่ะใช่
อ๋อโอเคใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาอันเนี้ยวางบนตะกร้า
วางบนตะกร้า
ใช่ วางบนตะกร้าอย่างนี้ แล้วพอน้ำมันไหลอ่ะ มันก็ไหลลงข้างล่าง เราก็ไม่ต้องมานั่งบิด
อืม
มันก็หยดติ้ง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  แล้วน้ำที่ได้อ่ะ ก็คือน้ำ อี เอ็ม เอามาใช้ได้ปิดฝา
อ๋อ
ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้เจ็ดวันได้เลย
โอเค ระหว่างนี้ไม่ต้องไป เอาออกมาเติมน้ำตาลทรายอะไรไม่ต้องทิ้งไว้ได้เลยเจ็ดวัน
ปิดฝาเจ็ดวัน เปิดออกมา เอาอันนี้ออก อยู่บนตะกร้าแล้วใช่ปะ เทน้ำเก็บใส่แกลลอน แล้วก็เอาไปใช้ได้ อืม
แล้วตัวนี้ที่เหลือเอาไว้ทำอะไรได้ต่อคะ
ตัวเนี้ยเราเอาไปใส่คีโฮ
อ
อ๋
เอือ แล้ว
ม
อ
ก็เอาใบไม้เนี่ยทับลงไปได้ หรือว่าถ้าไม่ใส่คีโฮ คีโฮเต็ม ย่อยไม่ทัน เราก็ใส่ถังคอมโพสเรา อันนี้เป็นการ upcycling หมายความว่า อ่ะเปลือกผลไม้คิดอะไรไม่ออกปุ๋ย แต่ก่อนได้ปุ๋ยเราต้องได้อย่างอื่นมาก่อนด้วย แล้วค่อยเอาไปเป็นปุ๋ย
แสดงว่าการเอามา upcycling ระหว่างทางเนี่ยมันใช้ได้หลายกระบวนการขั้นตอนเลยนะ
ถูก ใช่ เราก็เพิ่ม เพิ่มมูลค่าให้มันก่อนที่มันจะถูกกลายเป็นปุ๋ยแล้วกลายเป็นดินอีกทีนึง เพราะสุดท้ายมันควรจะกลายเป็นปุ๋ยแล้วกลายเป็นดิน มันไม่ควรจะไปอยู่บ่อขยะ
งั้นเดี๋ยวขอดูผลงานของเจ็ดวันที่แล้วได้ไหมคะจะได้ดูว่าผลงานเป็นไงอะ
อ่าได้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในครัว
โอเคค่ะ
อ้าว เจ็ดวันผ่านมาเราก็จะได้อันนี้
โอ
อื้
น้ำหมักขอ
ม
ให้ดมได้ไม่น่ากลัว
ดมกลิ่น เฮ้ยกลิ่นมันเปรี้ยวๆโอเค
ใช่ ก็คือแบบ
มัน
อืม
ผลไม้ผลไม้เปรี้ยวๆ
อืมอืม
แล้วเราก็เอาอันนี้แหละไปแบบว่าผสมน้ำฝาหนึ่ง <laughs> เขาชอบใช้ฝาหนึ่งนะ กับน้ำแบบลิตรหนึ่ง แล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้
อื
เอาอันนี้ไปแบบใส่ไว้ในน้ำยาล้างจาน
ม อ๋อ
นิดนึงเงี้ยก็ได้
เพิ่มในน้ำยาล้างจานปกติใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็จะช่วยแบบขจัดคราบอะไรเงี้ย
ได้ดีขึ้น
ได้ดีขึ้น
ว้าวว้าวว้าว
มันมันอย่างเงี้ยมันก็ล้างได้เพราะมีความเปรี้ยวมีจุลินทรีย์ดี
อ๋อ ซึ่งมันทำง่ายมากๆเลยคือเป็นเรื่องราวของวันนี้ที่เราอยากจะให้คนดูเนี่ยสามารถที่จะทำตามที่บ้านได้
ใช่แล้วแบบว่าไม่ต้องทำทุกวันก็ได้แบบรวบรวมรวบรวมแล้วอาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งเงี้ยก็ได้
โอเค อ๋อ
แล้วน้ำมากขนาดนี้ต้องใช้ผลไม้เยอะขนาดไหนอะคะ
คือด้วยความที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะต้องผลิต อี เอ็ม ให้ได้เท่าไหร่ใช่ป่ะ เรามีผลไม้เท่าไหร่เราก็ใส่ไปอะไรอย่างงี้
อืม
เก็บเล็กผสมน้อยอ่ะ ไม่เคยวัด ไม่เคยตวงเรารู้แค่มีให้ใช้ก็พอละ <laughs> อ่ะ
อ๋อ อันนี้ อี เอ็ม น้ำหมัก อี เอ็ม จบไปอีกหนึ่ง
หนึ่งใช่
อ่ะต่อไปมีอะไรนำเสนอนะคะพี่โบ
ต่อไปกุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้ง
เนี่ย เวลาเราไปซื้อกุ้งมา เราซื้อกุ้งกับ เอ่อ เครือข่าย ประมงพื้นบ้านเนาะกุ้งมันก็จะมาอย่างนี้เขาตัดหัวให้แล้ว
อ๋อ
แล้วเวลาเราจะใช้งานในร้านอะส่วนใหญ่เราจะต้องปอกเปลือกเราก็จะเหลือเป็นเปลือกอย่างเงี้ยเราก็ปอกอย่างนี้เลยอะปอกเปลือกกุ้งเนี่ยจริงๆอะมันเป็นอาหารที่ดีมากเลยสำหรับไก่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ต้องทิ้งเราแกะแล้วเราก็ตากให้มันแห้งเข้าคือถ้าหน้าฝนเราก็เข้าเตาอบถ้าหน้าร้อนเราก็ตากแดดหรือว่าเอาไว้หลังคอมเพรสเซอร์แอร์ไอ้
อืม
ค่ะ
ลมร้อนมันออกอะมันก็จะแห้งพอแห้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาป่น มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็ส่งให้คนที่เขาเลี้ยงไก่ออร์แกนิกอะให้เรา
อันนี้คือเป็นแบบ
อันนี้คือแห้งแล้ว
เปลือก เปลือกล้วนๆอืม
ใช่เปลือกล้วนๆ พอแห้งมันก็จะเป็นสีส้มๆ เหมือนเวลากุ้งสุกอะมันก็จะเป็นส้มๆหน่อยใช่ป่ะ
โอเค
เพื่อการเก็บที่ดี <laughs> ไม่เปลืองพื้นที่เราก็เอาเข้าเครื่องปั่น
อืม
แล้วก็ส่งให้กับคนที่เขาเลี้ยงไก่ให้เราเออก็ได้แบบว่าอันนี้ไม่ไป
อืม
landfill ได้ circular economy
อ๋อก็คือง่ายๆแค่ว่าเอามาปอกเปลือกตากแล้วก็ปั่นแค่นั้น
ใช่ปั่นแล้วก็เก็บ
ต้องตากนานขนาดไหนอะคะ
แค่นั้น ตากจนแห้ง
อืม
คือถ้าแดดดีๆเลยอ่ะวันหนึ่งก็แห้งแล้ว แต่ถ้าตากแดดอ่ะอาจจะต้องระวังหนู
อ๋อ
ก็คือต้องมีแบบมีมุ้งหรือว่าอะไรเงี้ยให้มันนิดนึงเออหลังคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่โดนแดดนะ
อืม
แต่ใช้ลมร้อนจากการเปิดแอร์ในร้านเนี่ย เปิดเปิดปิดปิดอ่ะก็สักสามวัน
คือไม่ต้องล้างก่อนไม่ต้องล้างน้ำเลยพี่โบก็คือแค่แกะแล้วก็ตากแดดเลย
ใช่ ถูก แล้วเป็นกุ้งไม่มีฟอร์มาลีนไก่กินไม่ตายด้วย
อ๋ออันนี้เราขายให้คนเลี้ยงไก่หรือว่าเป็นแบบส่วนลด barter กันสำหรับว่าเป็น
อ่ะเราไม่ขายใช่แต่ว่าเรา barter กันสมมติเขามีอะไรเยอะหรือว่าแบบว่าช่วงนี้ไข่ไก่ออกดีอย่างเงี้ยไข่มันเขาก็แบบเออเอามาให้เราใช้บ้างไม่ต้องไม่ต้องเป็นตัวเงินก็ได้เอออยู่กับเราก็ไม่มีค่าเนาะอยู่กับเขามันมีค่ากว่าเยอะแล้วเขาเอาไปแปรรูปเป็นไก่ได้
อ๋อ ค่ะ
<laughs> อยู่กับเรามันก็แค่เปลือกกุ้งอย่างมากก็ทำได้ข้าวเกรียบกุ้ง
อ๋อ ไอไอเดียแรกอันนี้มันเจ๋งมากเลยเนาะ
อืมก็แลกกันแลกกันเป็นความจริงๆมันเป็นความเอื้อเฟื้อมันเป็นความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
เปลือกมะนาวไปแล้วเปลือกผลไม้ไปแล้วเปลือกกุ้งแล้วต่อไปเป็นอะไรคะ
เปลือกไข่ค่ะ
อ๋อ
ร้านไหนๆก็ต้องมีไข่เนาะเพราะว่าแบบไข่เจียวไข่ดาวเมนูท็อปฮิตกินไข่ไหมคะ
อ๋อ
กินค่ะ
ชอบกินไข่อะไร
คือหรือหรือบ้านไหนๆก็ต้องมีทุก
โปรตีน
ใช่
บ้านทุกร้านอืม
ใช่ไหมแล้วแบบบ้านยิ่งบ้านมีเด็กอย่างเงี้ย
อืม
คิดไปคิดมาก็จบเมนูไข่ง่ายสุดมีโปรตีนเปลือกไข่เนี่ยเราก็ทำเหมือนกันก็คือเราตอกเสร็จแล้วเราก็จะมีกะละมัง เฉพาะเปลือกไข่ทุกคนในครัวก็ต้องเอาเปลือกไข่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่เนี่ยไปทิ้งไว้ใน
กะละมัง
กะละมังนั้นใช่พอมันเต็มกะละมังปุ๊บเราก็เอามา crumble เอามาแบบทำให้มันละเอียดอย่างนี้แล้วมันก็กลายเป็นอันนี้อันเนี้ยจริงๆอ่ะมันทำได้หลายอย่างมากๆเลย
ค่ะ
คือถ้าเรารู้ว่าดินที่บ้านเราขาดแคลเซียมเราก็เอาเนี้ยไปโรยคลุมดินได้เลยแล้วมันมีแคลเซียมแล้วมันมีซัลเฟอร์มดไม่ชอบซัลเฟอร์ถ้ามดมันเดินเยอะๆเราก็เอาไปโรยมดมันไม่ชอบ
อ๋อ
มันก็ไม่เดินมาทางนี้อย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปอ่าทำเต้าหู้
ค่ะ อืม
แทนดีเกลือ เพราะมันมี
ทำเต้าหู้ยังไงเหรอคะ
อ่าใช่ เราก็จะเอาเปลือกอันนี้ค่ะล้างให้ อันนี้มันไม่ได้ล้างเนาะ เราจะเอาล้างให้สะอาดอะ แล้วก็ไปบดเหมือนกัน แล้วก็เทน้ำส้มสายชูเพื่อสกัดเอาแคลเซียมออกมา
โอ
แล้วเราก็จะได้เหมือนดีเกลือที่ทำมาจากน้ำส้มสายชูกับเปลือกไข่ด้วยกัน
้
เทลงไปในน้ำเต้าหู้ อัดมันก็ออกมาเป็นเต้าหู้
แล้วนานไหมคะกว่าจะได้กว่าจะทำเป็นเต้าหู้ได้
เดี๋ยว จะได้เต้าหู้ใช่ปะ ก็ไม่นานเพราะว่าเนี่ยเราต้มไว้แล้ว เดี๋ยวเราเอาขึ้นมากรองน้ำส้มสายชูกับเปลือกไข่ เราต้องแช่ไว้นานนิดนึง ถ้าคำถามคือแช่ข้ามคืนหรือว่าหกชั่วโมงขึ้นไปจะดี
อืม
อืม
แช่แล้วก็กรอง
คือถ้าเกิดเปลือกไข่ที่เอามาใช้ประโยชน์ทั่วๆไปเช่นเอาไปโรยต้นไม้เอาไปกันมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือไม่ต้องล้าง
อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องล้างก็ได้
แต่ถ้าเราจะเอามาทำเป็นแบบเป็นตัวที่ช่วยในการทำเต้าหู้ก็คือต้องล้าง
อืม อ่ะ จะสะอาดหน่อยก็จะดี จะได้แบบไม่มีสิ่งปนเปื้อนอะไรอย่างงี้อืม
อืม โอเค โอเคอ่ะอยากเห็นวิธีทำพี่โบ
อ่ะ ได้ งั้นเดี๋ยวเราลงไปทำเต้าหู้กัน
ลองทำ โอเคค่ะ
ค่ะ
เต้าหู้ประกอบด้วยวัตถุดิบหลักเพียง สาม ชนิดนะคะ นั่นคือถั่วเหลืองน้ำ และสารที่ทำให้น้ำเต้าหู้จับตัวเป็นก้อน หรือที่เรียกว่า coagulant หรือสารตกตะกอน โดยทั่วไปเราใช้ดีเกลือหรือแมกนีเซียมซัลเฟต และเจี๊ยกอหรือแคลเซียมซัลเฟต เป็นสารทำให้น้ำเต้าหู้จับตัวเป็นก้อน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเต้าหู้ที่ใช้ไข่และน้ำส้มสายชูในการทำจะออกมาเป็นยังไง
เปลือกไข่เนี่ย พอเราเก็บ อันที่เราจะเอามาทำเต้าหู้เนอะเราล้างสะอาด
อ่
อ๋อ
เสร็จแล้ว
า
เราก็ทำอย่างนี้
โหบีบงั้นเลย
บีบอย่างนี้เลย
โอ้
บีบอย่างนี้เลย
เอาเลยฟิน
ขยี้เลย
เสร็จแล้วก็เอา น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็แนะนำให้เป็นน้ำส้มสายชูหมัก
อืม
ข้าวก็ได้ สับปะรดก็ได้
อันนี้คือชิ้นเล็กพอไหมพี่โบ
ก็เล็กได้อีก คือยิ่งเล็กอ่ะมันก็ยิ่งดึงแคลเซียมได้ดี
ขอลองขอลอง
อืม
ใส่น้ำส้ม
ใช่
ค่ะบางคนแล้วมันก็แบบมีเหมือนมีฟองขึ้นมา
อืม
เนี่ยแหละ อย่างเงี้ยทิ้งไว้คืนหนึ่ง สมมติว่าคนปกติอ่ะเขาจะทำเต้าหู้ใช่ดังเต้าหู้อ่ะเขาต้องแช่ถั่วเหลือง วันตอนที่เราแช่ถั่วเหลืองเราก็ทำอันนี้ไว้ได้เลยเช้ามาถั่วเหลืองก็พอดี
อืม
อันนี้ก็พอดี เสร็จเรียบร้อย
อ๋อ
แล้วถ้าปกติเราไม่ได้ใช้เปลือกไข่นี่คือเราใช้ดีเกลือเหมือนที่พี่โบบอกใช่ไหมคะ
ใช่ คือคนทั่วไปเวลาเขาทำเต้าหู้อ่ะส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะใช้ดีเกลือ บางคนก็เรียกว่าผงยิปซัม บางคนก็เป็นแบบว่าแคลเซียมซัลเฟตอะไรเงี้ย แล้วบางทีเราไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหนหรือมันสะอาดแค่ไหน เขาก็แบบว่านิยมใช้อันนี้แทนสำหรับว่าสายแบบสายทางเลือกอ่ะ อืม มันก็จะแบบฟูขึ้นมา
อ่าเห็นว่ามีฟองฟูๆนะคะนี่
แต่อันนี้คือ ใช่อ่ะ
โชว์กล้องหน่อยมันจะเป็นฟองฟูๆขึ้นมาหน่อยอย่างนี้
อันนี้ อันนี้คืออันที่เราทำไว้นานแล้ว ไม่ฟ่อนแล้ว
นี่คือแช่ไว้นานฟองก็จะหาย
ใช่ เปลือกมันจะนิ่ม ลองจับใหม่ก็ได้ค่ะ เปลือกมันจะนิ่ม
อุ้ยเปลือกนิ่มขึ้นเลยอ่ะ
อืม
ใช่ เพราะว่ามันไปดึงเอาแคลเซียมออกมาแล้ว อ่ะ อันนี้แช่ไว้แล้วเนาะ เอาแต่น้ำ
อ๋อใช้แต่น้ำมัน
ใช้แต่น้ำมันใช่ เปลือกก็ใส่ลงปุ๋ย ถือว่าได้ upcycle แล้วได้อีกหนึ่งชีวิตละ
โอเค
<laughs> น้ำมันเนี่ยเราก็จะไปเทใส่ไว้ในน้ำเต้าหู้
อ่า
เราก็เอาฟองขึ้นมาก่อน
แล้วทำไมเราต้องเอาฟองออกก่อนเหรอคะ
เนื้อเต้าหู้เราจะได้เนียน พอเราเอาฟองออกแล้ว เราก็เทน้ำส้มที่เราแช่ไว้กับเปลือกไข่ลง แล้วก็คน
ทำไมถึงต้องเททีละนิดไม่เทไปหมดเลยเหรอคะ
เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้กะ เราไม่ได้ตวงเอาไว้
อ๋อ
อืม
เราก็ดูว่าพอมันเริ่มเป็น เห็นไหมมันมันเริ่มแตกตัว
อุ้ยมันเริ่มแบบ
เห็นไหมว่ามันแตก
ข้น
อ๋อ
ตัว
ข้นขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ คราวนี้ใส่
แป๊บนึงค่ะพี่โบแป๊บนึงนะคะ
ใส่เยอะอ่ะก็ไม่ไล่มันจะเปรี้ยว เราก็ใส่พอดีพอดี
แตกตัวคือมันดูเหมือนเริ่มข้นขึ้น
ใช่ คือนี่มันแยกเนื้อแยกน้ำ
โอ
โอ้
้
เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อเต้าหู้เนี่ยเทใส่พิมพ์
ตอนแรกที่พี่โบบอกว่ามันจะแยกเนื้อแยกน้ำเนี่ยเข้าใจว่ามันจะแบบเกิดขึ้นต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง
อืม อ๋อโนมันเกิดเลย พอมันแยกเนื้อแยกน้ำอย่างนี้แล้วใช่ป่ะ เราก็เทใส่พิมพ์
ค่ะ
ให้น้ำมันไหล
แสดงว่าที่ลงไปข้างล่างนี่คือก็จะมีแต่น้ำเลยใช่ไหมคะ
ลง อ่าใช่ มันก็เหลือแต่โปรตีน เสร็จแล้วเราก็เอาฝามันมาเราก็ปิดก่อนปิดอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ปิดยังไงก็ได้ที่เราชอบ ปิดข้างมาข้างเดียวก็ได้ แล้วเดี๋ยวพอมันไหลลงหมดอ่ะ เราก็ได้เต้าหู้ เต้าหู้จะเอาไปต้มจืดจะเอาไปทำอะไรก็ได้
โอเค อืมที่ทับนี่คือเพื่อให้มันไล่น้ำออกเพิ่มเติม
เพื่อ ถูกมันก็จะกลายเป็นใช่
ส่วนมากเราต้องรอนานขนาดไหนอะคะ
อันนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดบล็อกเล็กแค่เนี้ยประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้กินแล้ว
โอ
แต่ถ้าเกิดทำแบบ
้ ใหญ่ๆก็ต้องรอ
เออก็นานหน่อยใช่ คราวนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้เต้าหู้นิ่มใช่ปะก็อย่าทับแรง หาอะไรเบาๆมาทับอยากได้เต้าหู้แข็งหน่อยก็แบบกดกดกดลงไปเยอะๆเอานะ
ง่ายๆอย่างนั้นเลยโอเค
อืมเราเต้าหู้ไม่เปรี้ยวเหรอคะเพราะว่าใช้น้ำส้มสายชู
มันก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวนิดหน่อย คราวนี้เวลาเราทำไปบ่อยๆ เราก็จะเลือกน้ำส้มสายชูที่เราชอบ แล้วเวลาเราเอาไปผัดหรือเอาไปแกงอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยรู้สึก
อันนี้เราเปิดดูได้ไหมพี่โบ
แอบเปิดดูได้แต่มันยังไม่แข็งก็แอบ
แอบเปิดดูได้ไหม ไม่แข็งใช่ไหม
ดึงได้เลย ความดึงได้เลย
อ๋อโอเค
มันก็มันก็ยังไม่ได้ มันก็ต้องรออีกแป๊บ
ยังไม่ได้แต่มันก็เริ่ม
ก็เริ่ม
ใช่
เริ่มดูเป็นเนื้อแล้วอ่ะ
มันก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นเต้าหู้ รอมันรอมันเซ็ต
เริ่ม
มันก็นุ่มอยู่
ตัวแล้วพอมันร้อนมันก็จะนิ่ม
นิ่ม
พอมันเย็น มันก็จะแข็ง
ๆอ๋อ
อืม
โอเค
ใช่เดี๋ยวต้องปิดผ้าก่อน
อ้าวปิดอ้อปิดผ้าก่อนผ้าก่อน
ใช่อ่าโอเค ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เอาล่ะ อันนี้เรารอมัน
รอสามสิบนาทีนะคะ
ใช่ เราไปทำอย่างอื่นก่อน
โอเค
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ เราก็มาดูเต้าหู้
โอ้
โบก็จะหยิบแค่ผ้าขาวบางขึ้นมาเลย
ค่ะ
เพราะเราเอารองไว้แล้วนะ มันก็น่าจะอยู่ไงมันมาด้วยกัน
อืมน้องเริ่มเซ็ตตัวแล้วแต่ก็ยังดูนุ่มนิ่มอยู่อู้
เป็นเต้าหู้เลย
เฮ้ยมันง่ายมากเลยนะพี่โบไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้นะ
ใช่ง่ายเนาะ
อ๋อ
ง่ายมากแล้วเดี๋ยวเราชิม เราชิมได้เลยนะ เพราะว่าเต้าหู้เราอ่ะ มันต้มแล้วไง
ค่ะโอเคโอ้โหนุ่มนิ่มนวลเนียนอืมกลิ่นดีนะ
อืมหอมเต้าหู้มาก
อ๋อ โอเค
อันนี้แบบว่าให้ชิมก่อนนะ
โอ้โห
ชิมแบบ
ค่ะ
natural ชิมแบบธรรมชาติ
อ๋อ
ก็คือไม่ใส่อะไรเลย อันนี้เพราะว่ามันเพิ่งเซ็ต
อืม
มันก็เลยยังนิ่มอยู่แต่ถ้าเกิดเราเข้าตู้เย็นมันก็จะแบบ
อืม แน่นขึ้น
แน่นกว่านี้ใช่ อันเนี้ยมันเป็นเปลือกที่สี่ จริงๆเกือบจะมีเปลือกที่ห้าแล้ว ยังไม่สำเร็จ
อืม เปลือกอะไรคะ
เปลือกมะพร้าว แต่จริงๆมันไม่ใช่เปลือกมะพร้าวมะพร้าวนะ มันเป็นกากมะพร้าวที่เราคั้นกะทิ
อืม
แล้วมันเหลือเยอะมาก เมื่อก่อนนะเราผสม อี เอ็ม เนี่ยแหละที่เราทำใส่รำทิ้งไว้แล้วก็พอถึงเวลาเอาไปให้หมูกิน แต่ว่าด้วยความกรุงเทพอ่ะ หมูไม่ได้กิน หนูว่าได้กินก่อน <laughs> ก็เลยก็เลยยกเลิกการทำอาหารหมู
อืม
<laughs> เออ แล้วก็จะเอากากมะพร้าวที่เขาคั้นกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปพัฒนาเป็นถ่าน
อุ้ย
เพื่อให้มีพลังงานทางเลือกในร้านของเรา
อืม อืม
<laughs> เออ นอกจากโซลาร์ทรงโซลาร์เซลล์ที่มีเป็นพลังงานทางเลือกอะเราก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดมันสามารถจบที่เราได้เลย เรามีอากากมะพร้าวแล้วเราสามารถทำให้กลายเป็นถ่านแล้วกลับมาเป็นเชื้อเพลิงให้เราใช้ในร้านได้โดยที่มันไม่ต้องไปไหน มันก็ดี หรือเราจะส่งให้คนเผาถ่าน แต่เรามีโน้ตฮาวเราไปบอกเขาว่าทำยังไงเนาะ เราให้เขากลับเอาส่งกลับมา มันก็เป็น circular economy ได้
คือแล้วตอนนี้มันไปถึงขั้นไหนแล้วพี่โบ
มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ
อ๋อ
เขาหาตัวประสานที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่ใช่เป็นแบบว่ากาวเคมีอะไรเงี้ยอืม
อืม
แล้วก็พยายามทำให้ควันน้อย แล้วก็อยู่ได้นาน ต้นทุนอะสูงขึ้นแน่นอน ถ้าเกิดเราวัดกันด้วยตัวเงิน คือถ้าแบบว่าใส่ลงไปในงบดุลกำไรขาดทุนยังไงก็สูงขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ใส่ลงไปในงบดุลของประเทศไทย <laughs> คือต้นทุนทางสิ่งแวดล้อม เราไม่เคยคิดเลยว่าการที่เราเอาขยะไปทิ้งในบ่อขยะแล้วมันเกิดก๊าซมีเทนอ่ะ มันเป็นต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมที่เราจะต้องไปจัดการกับมัน หรือมันทำให้เกิดช่องโหว่ในชั้นบรรยากาศอย่างนั้นอ่ะ แล้วเราต้องไปจัดการมัน เราต้องเสียตังค์ไปจัดการมันเนาะ ใช่ปะ เราต้องเสียตังค์จัดการเรื่องบ่อขยะ เราไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย
หลังจากวันนี้ที่ได้มาเห็น ครัวของคุณโบแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากแล้วเปิดโลกของฟินมากเลยค่ะ เปลือกที่เขาทำเปลือกไข่มา upcycling อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยแบบ ทุกทีที่กินไข่ก็ทิ้งเปลือกไปแบบไม่เคยคิดว่าเปลือกไข่สามารถจะมาทำเป็นเต้าหู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่เชฟโบได้บอกไว้นะคะ อาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ล้วนมีที่มาจากธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อสิ่งแวดล้อมถูกทำลายมากขึ้น เราก็หาอาหารที่ปลอดภัยได้ยากขึ้น ซึ่งเราทุกคนสามารถเป็นผู้บริโภคที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมได้ โดยเริ่มจากการเลือกสิ่งที่เรากินและใช้ เช่น เลือกสนับสนุนเกษตรกรรายย่อยที่ผลิตอาหารที่ปลอดภัยปราศจากสารเคมี รวมถึงการบริโภคอย่างพอดี พยายามไม่ให้มีอาหารเหลือ และจัดการ Organic Waste หรือของเหลือจากครัวอย่างเป็นระบบ เป็นเรื่องเล็กๆที่ทุกคนสามารถเริ่มได้ด้วยตัวเองค่ะ